รอบรู้เรื่องยากับโรงพยาบาลนนทเวช
สวัสดีค่ะ พบกับรายการรอบรู้เรื่องยากับโรงพยาบาลนนทเวช ดิฉันเภสัชกรหญิงจีรนันท์สุชีวศิลป์ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ปากกาฉีดยา Humalog Mix ห้าสิบทับห้าสิบ ค่ะ
Humalog Mix ห้าสิบทับห้าสิบ เป็นยาลดระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งมีอินซูลินลิสโปรโปตามีน และอินซูลินลิสโปรผสมอยู่ชนิดละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสารออกฤทธิ์ซึ่งเป็น Intermediate Acting Insulin อินซูลินที่ออกฤทธิ์ปานกลาง และ Rapid Acting Insulin อินซูลินที่ออกฤทธิ์เร็ว ตามลำดับ โดยมีข้อบ่งใช้ในผู้ป่วยเบาหวานที่ต้องใช้อินซูลิน ส่วนประกอบของปากกา Humalog ส่วนประกอบของปากกา KwikPen ประกอบไปด้วย ปลอกปากกา จุกยาง หลอดยา ฉลาก ด้ามปากกา ปุ่มสำหรับกดฉีดยา หน้าต่างแสดงจำนวนยูนิต ส่วนประกอบของหัวเข็ม ปลอกหัวเข็มด้านนอก ปลอกหัวเข็มด้านใน หัวเข็ม กระดาษปิดหัวเข็ม โดยลักษณะยาเป็นปากกาสำหรับฉีดในรูปแบบที่พร้อมใช้ ที่สามารถปรับขนาดยาได้ โดยมีหน่วยเป็นยูนิต ตำแหน่งการฉีดยา การบริหารยาจะทำโดยการฉีดเข้าใต้ผิวหนัง ตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับฉีดยาคือ บริเวณเอว หน้าท้อง ต้นขาด้านหน้า หรือต้นแขน ควรเปลี่ยนตำแหน่งในการฉีดยา ไม่ควรฉีดในตำแหน่งเดียวกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดก้อนไขมันใต้ชั้นผิวหนัง ขั้นตอนที่หนึ่ง การตรวจสอบปากกาฉีดยา ตรวจสอบชื่อยา แล้วดึงปลอกปากกาออก ตรวจสอบสารละลายที่บรรจุในปากกาของท่าน เป็นสารละลายน้ำขุ่นแขวนตะกอนและไม่มีสี ขั้นตอนที่สอง ก่อนใช้ปากกาทุกครั้ง ผสมอินซูลินให้เป็นเนื้อเดียวกัน วางปากการะหว่างฝ่ามือทั้งสองข้าง ในแนวนอนขนานกับพื้น แล้วคลึงไปมา สิบ ครั้ง จากนั้นให้จับปากกาแกว่งขึ้นลง ระหว่างสองตำแหน่ง สิบ ครั้ง จนกระทั่งได้ของเหลวแขวนตะกอนเป็นสีขาวขุ่นเนื้อเดียวกัน วิธีการใส่หัวเข็ม นำเข็มฉีดยาอันใหม่ขึ้นมา ดึงแถบกระดาษที่ปิดโคนเข็มออก สวมเข็มเข้ากับปากกาตรงๆ แล้วหมุนให้แน่น ดึงปลอกเข็มฉีดยาด้านนอกออก ห้ามทิ้งปลอกเข็มให้เก็บไว้ใช้ในภายหลัง ดึงปลอกเข็มฉีดยาด้านในออกและทิ้งไป เปลี่ยนเข็มหลังจากใช้ สามถึงห้า ครั้ง หรือเมื่อฉีดแล้วรู้สึกเจ็บ ห้ามใช้เข็มที่โค้งงอหรือชำรุด ขั้นตอนที่ สาม การตรวจสอบการไหลของสารละลาย หมุนวงแหวนตั้งขนาดยาไปที่ สอง ยูนิต ถือปากกาให้เข็มชี้ขึ้นในแนวตั้ง แล้วใช้นิ้วเคาะเบาๆที่หลอดคาร์ทริดจ์ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อไล่ฟองอากาศให้ขึ้นมาอยู่ด้านบนของหลอดคาร์ทริดจ์ จากนั้นกดปุ่มฉีดยาให้สุด จนกว่าตัวเลขแสดงขนาดยากลับมาที่เลขศูนย์ และกดค้างไว้ นับ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า อย่างช้าๆ จะสังเกตเห็นหยดของสารละลายปรากฏที่ปลายเข็ม หากไม่เห็นหยดยาสามารถทำซ้ำกระบวนการนี้ได้ถึง สี่ ครั้ง แต่หากครบแล้วยังไม่เห็นหยดยาควรเปลี่ยนหัวเข็มใหม่ ขั้นตอนที่ สี่ การตั้งขนาดยา หมุนวงแหวนตั้งขนาดยาไปยังเลขยูนิตที่ท่านต้องการฉีด ตัวบ่งชี้ขนาดยาควรตรงกับขนาดยาที่ท่านต้องได้รับ การปรับขนาดยาในแต่ละครั้งเท่ากับ หนึ่ง ยูนิต ท่านจะได้ยินเสียงคลิกเมื่อหมุนวงแหวนตั้งขนาดยา หากหมุนยูนิตมากเกินไปสามารถหมุนถอยหลังได้ ตัวเลขคู่จะแสดงเป็นตัวเลข ตัวเลขคี่จะแสดงเป็นเส้นบรรทัดระหว่างเลขคู่ ขั้นตอนที่ ห้า การฉีดยา ทำความสะอาดผิวหนังของท่านด้วยแอลกอฮอล์บริเวณที่จะฉีดยา แทงเข็มฉีดยาลงบนผิวหนัง ซึ่งต้องมั่นใจว่าท่านสามารถมองเห็นตัวเลขแสดงขนาดยา กดปุ่มฉีดยาค้างไว้ จนกระทั่งตัวเลขแสดงขนาดยาแสดงเลขศูนย์ โดยเลขศูนย์จะต้องแสดงตรงกับขีดบอกขนาดยา คาเข็มไว้ที่ผิวหนัง หลังจากที่ตัวเลขแสดงขนาดยากลับมาที่เลขศูนย์ และให้นับช้าๆ จนถึงห้า เพื่อให้มั่นใจว่าท่านได้รับยาครบตามขนาด เมื่อนับ หนึ่งถึงห้า ครบ ให้ถอนเข็มออกจากผิวหนังของท่าน ถ้ามีเลือดออกบริเวณที่ฉีดยา ให้กดปิดไว้เบาๆ ห้ามถูบริเวณดังกล่าว วิธีสังเกตถ้าเข็มฉีดยาอุดตันหรือเสียหาย ถ้าเลขศูนย์ไม่ปรากฏที่ตัวเลขแสดงขนาดยา หลังจากที่ได้กดปุ่มฉีดยาค้างต่อเนื่องไว้ แสดงว่าท่านได้ใช้เข็มที่อุดตันหรือเสียหาย สามารถแก้ไขได้โดยการเปลี่ยนหัวเข็มใหม่ ขั้นตอนที่ หก การถอดหัวเข็มทิ้ง หลังจากฉีดยาให้สอดเข็มเข้ากับปลอกเข็มชั้นนอกที่วางไว้บนพื้นราบ เมื่อปลายเข็มถูกสอดเข้ากับปลอกเข็มชั้นนอกแล้ว ให้หมุนปลอกเข็มชั้นนอกอย่างระมัดระวังจนปิดสนิท คลายเกลียวเพื่อถอดเข็มออกไปทิ้งอย่างระมัดระวัง ซึ่งต้องทิ้งเข็มฉีดยาหลังการใช้แต่ละครั้งเสมอ สวมปลอกปากกาหลังการใช้แต่ละครั้งเพื่อป้องกันแสง วิธีการเก็บรักษายา ก่อนเปิดใช้เก็บยาไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา ห้ามแช่แข็ง หลังเปิดใช้เก็บปากกาฉีดไว้ที่อุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบ องศา หรือที่อุณหภูมิห้อง ห่างจากความร้อนและแสง ห้ามเก็บปากกาที่มีเข็มฉีดยาติดอยู่ ถ้ามีเข็มฉีดยาติดค้างบนปากกา อินซูลินอาจรั่วออกมาจากปากกา และแห้งอยู่ภายในเข็ม ทำให้เข็มฉีดยาเกิดการอุดตัน และเกิดฟองอากาศขึ้นในหลอด อาการข้างเคียงที่พบบ่อย ภาวะน้ำตาลต่ำ อาการปวด บวม อักเสบ บริเวณที่ฉีดยา ซึ่งปกติแล้วอาการเหล่านี้เป็นเพียงชั่วคราว
มีข้อสงสัยเรื่องยา ปรึกษาเภสัชกร Drug Information Hotline ศูนย์ สอง ห้า เก้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับรายการรอบรู้เรื่องยากับโรงพยาบาลนนทเวช สวัสดีค่ะ
สงสัยเรื่องยาปรึกษาเภสัชกร Drug Information Hotline ศูนย์ สอง ห้า เก้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า